สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อมาพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้ ยกมือพนมขึ้นไหว้ แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน และสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ กลับมาพบกับครูแตนอีกครั้งในกิจกรรมภาษาไทยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อไปไหนนะคะเด็กๆ ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ วันนี้ครูแตนก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้ว แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆต้องติดตามดูตอนต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมสนุกๆ ครูแตนมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆท่องคำคล้องจองตามครูแตนนะคะ เด็กๆทุกคนท่องคำคล้องจองตามครูแตนเลยนะคะ วรรณยุกต์ไทยรูปที่สาม เสียงสวยงามนั่นคือเสียงตรี เด็กๆมาฟังดูสิ เด็กๆมาฟังดูสิ ถ้ามีเสียงตรีจะอ่านอย่างไร จี๊ดจี๊ดจี๊ดหนูชอบร้องจี๊ดจี๊ด อูดอูดอูดหมูชอบร้องอูดอูด เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกลิงชอบร้องเจี๊ยกเจี๊ยก อีกรอบหนึ่งนะคะ วรรณยุกต์ไทยรูปที่สาม เสียงสวยงามนั่นคือเสียงตรี เด็กๆมาฟังดูสิ เด็กๆมาฟังดูสิ ถ้ามีเสียงตรีจะอ่านอย่างไร จี๊ดจี๊ดจี๊ดหนูชอบร้องจี๊ดจี๊ด อูดอูดอูดหมูชอบร้องอูดอูด เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกลิงชอบร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ จากคำคล้องจอง กล่าวถึงวรรณยุกต์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ วรรณยุกต์ตรีนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านและฝึกเขียนคำที่มีวรรณยุกต์ตรีกันนะคะเด็กๆ ตามมาเลยค่ะ เด็กๆได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนคำที่มีวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โท ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูแตงจะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักวรรณยุกต์เพิ่มอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ วรรณยุกต์ตรีนั่นเอง วรรณยุกต์ตรีจะเขียนแบบนี้นะคะ เขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะเขียนเหมือนเลขไทยตัวหนึ่งจำได้ไหมคะ เหมือนเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เหมือนเลขเจ็ดไทยเลย แต่เลขเจ็ดไทยจะเขียนตัวใหญ่ ส่วนวรรณยุกต์ตรีจะเขียนตัวเล็กนะคะ การเขียนวรรณยุกต์ตรี จะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ เด็กๆรู้จักวรรณยุกต์ตรีกันแล้ว เราไปฝึกอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ตรีกันต่อเลยนะคะ เด็กๆมาอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ตรีตามครูแตนเลยนะคะ เราจะอ่านคำละสองครั้งนะคะ เรามาอ่านคำแรกกันเลยค่ะ ตอโอโต โตตรีโต ตอโอโต โตตรีโต กอโอโก โกตรีโก กอโอโก โกตรีโก ปออาปา ปาตรีปา ปออาปา ปาตรีปา กอเอเก เกตรีเก กอเอเก เกตรีเก ตออะตะ ตะตรีตะ ตออะตะ ตะตรีตะ จออะจะ จะตรีจะ จออะจะ จะตรีจะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ จะได้คล่องๆค่ะ วันนี้ครูแตนก็มีเกมมาให้เด็กๆได้ฝึกการคิด ฝึกการสังเกต และฝึกการอ่านด้วยนะคะ เกมของครูแตนคือเกม อ่านคำให้ตรงภาพค่ะ กติกาในการเล่นเกมนะคะ ครูแตนจะมีภาพมาให้เด็กๆดูหนึ่งภาพ และมีคำมาให้เด็กๆเลือกสองคำนะคะ คำไหนอ่านแล้วมีความหมายตรงกับภาพ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ภาพโต๊ะนะคะ แล้วเด็กๆดูคำที่อยู่ข้างล่างภาพนะคะ คำที่หนึ่งหรือคำที่สองคะ อ่านแล้วมีความหมายตรงกับภาพ ครูแตนให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ คำที่หนึ่งหรือคำที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่าโต๊ะ เด็กๆอ่านตามครูแตนนะคะ ตอโอโต โตตรีโต๊ะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพตุ๊กตา เด็กๆสังเกตคำที่อยู่ข้างล่างภาพนะคะ คำไหนมีความหมายตรงกับภาพ คำที่หนึ่งหรือคำที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่สองอ่านว่าตุ๊กตา เด็กๆอ่านตามครูแตนนะคะ ตออุกอตุก ตุกตรีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊ก ตา เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ภาพอะไรเอ่ย เด็กๆต้องชอบทานแน่ๆเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ภาพเกี๊ยวนะคะ เด็กๆสังเกตคำนะคะ คำไหนมีความหมายตรงกับภาพ คำที่หนึ่งหรือคำที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่หนึ่ง อ่านว่า เกี๊ยวนะคะ เด็กๆอ่านตามครูแตนนะคะ กอเอีย วอ เกียว เกียว ตรี เกียว เก่งมากทุกคนเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวน วันนี้ครูแตนมีแบบฝึกมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่าน และฝึกเขียนด้วยนะคะ เล่มอัจฉริยะน้อย เล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้า หกสิบหก ค่ะ ให้คัดตามรอยปะ และฝึกผันวรรณยุกต์ตามคำที่กำหนดให้ มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา แต่วันนี้ครูแตนใจดีนะคะ ไม่ได้ให้เด็กๆทำทั้งหน้านะคะ จะให้เด็กๆทำแค่ สามบรรทัดค่ะ แต่เด็กๆต้องฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้าน ฝึกอ่าน ฝึกเขียน เป็นประจำทุกวันนะคะ เด็กๆจะได้เก่งค่ะ และเมื่อเด็กๆออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน กับคุณพ่อ คุณแม่ สวมแมสตลอดเวลา พกเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ